สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้า มีลูกค้าเก่าก้อยมาจากทางอ่าจังหวัดหนองคายเนาะจ้า พาลูกค้ามาเบิ่งรถเกี่ยวเนาะจ้า แนะนำมาอีกคันหนึ่งจ้า เดี๋ยวเราไปตามเบิ่งเนาะจ้าว่าเป็นไผโอเคจ้า ตามไปดูกันเลยจ้า จ้า ลูกค้าเก่าพา ลูกค้า ลูกค้าพามาเบิ่งรถเกี่ยวเนาะจ้า ลูกค้าเก่าแนะนำมาดูรถเกี่ยวนี่จ้า ลูกค้าเก่าทางหนองคายพุ่นล่ะจ้า มาเบิ่ง รถเกี่ยว จ้า มาดูรถเกี่ยวจ้า ทางเฝ้าไร่จ้า มาเบิ่งรถเกี่ยว ตอนนี้เพิ่นกำลังเปรียบเทียบอ่า DC เก้าสาม กับ DC เจ็ดสิบ ใส่กันนะจ้าว่าจะเอารุ่นใด <laughs> เดี๋ยวให้ลูกค้าเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวลูกค้าเก่าเพิ่นก็มีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวข้าวอ่า หลายจ้า เพราะว่าคันเก่าเพิ่นก็มีอยู่ สามสี่ คันจ้าเพิ่นก็เลยแนะนำกันมาจ้า จ้า ให้ลูกค้าคุยกันเอง <laughs> เดี๋ยวราคาเดี๋ยวราคาค่อยสอบถามกับเซลล์กันได้เด้อจ้า นี่จ้า ลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าทางเฝ้าไร่จ้า จ้า มาดูรถเกี่ยวจ้า ราคาคันนี้กะหนึ่งล้านห้าแสนเด้อจ้า ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่อยสอบถามราคากันมาอีกรอบนึงเนาะจ้าว่าเงินดาวน์ดาวน์ได้จักบาทเนาะ อันนี้คือรถเกี่ยวมือหนึ่งจ้า รถเกี่ยวใหม่เนาะจ้า ดูรอบๆคันเลยจ้า รถเกี่ยว เก้าสาม ติดแอร์จ้า ผ่อนนานสุดได้หกปีเลยจ้าตอนนี้จ้า รถเกี่ยวช่วงนี้เฮากะใกล้หน้าเกี่ยวแล้วเนาะจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจรถเกี่ยวใหม่เนาะจ้า ทางร้านเฮาก็มีเข้ามาเรื่อยๆจ้า สอบถามกันเข้ามาได้ ตอนนี้ลูกค้ากำลังดู DC อ่าเจ็ดสิบนะจ้า DC เจ็ดสิบ อุ้มจ้า จ้า สองห้าจ้า ลูกค้ากะ แนะนำ กันมาเรื่อยๆเนาะจ้า คนเก่าเพิ่นก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันจ้ะ นี่ก็คือลูกค้าเฮาเนาะจ้ะ ที่ อ่าใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงเฮา อ่าจะมีรถเกี่ยวส่งทางนี่แหละจ้ะ อยู่ในอำเภอบ้านดุงเฮา DC เจ็ดสิบ กระสอบอีกคันหนึ่งนะจ้ะ ส่งไกลๆเฮาเนี่ยล่ะจ้ะ คันนี้ราคาสดอยู่เก้าแสนหกหมื่นเด้อจ้ะ DC เจ็ดสิบ แบบกระสอบจ้ะ แบบนี้จ้ะ โอเคเลยจ้ะ กะลูกค้าเฮากำลังชมรถนะจ้ะ เดี๋ยวเฮารอลุ้นกันว่าลูกค้าเพิ่นจะเลือกรุ่นใดเด้อจ้า โอเคจ้า จ้าบรรยากาศอยู่ร้านเฮาเนาะจ้าลูกค้ารถเกี่ยวมาอยู่ประมาณสามเจ้าจ้า ลูกค้ามาประมาณสามบ้านเนาะจ้า <laughs> มากันหลายคนเลยจ้ามาเบิ่งรถเกี่ยวพร้อมกันเนาะจ้า บ้านหนึ่งก็มาจากอำเภออ่าบ้านดุงนี่แหละจ้าอยู่บ้านม่วงเนาะจ้า แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็มาจากอำเภอเฝ้าไร่เนาะจ้า จ้า ลูกค้า มาดูรถ จ้ะดูรถเกี่ยวจ้ะ กำลังตัดสินใจว่าจะเอารุ่นไหนจ้ะ มามาอยู่ประมาณสามบ้าน จ้ะ กำลังตัดสินใจว่าจะเอารุ่นไหนเนาะ โอเคค่ะ จ้า บรรยากาศของลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลือกรถเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าลูกค้า จะเลือกรุ่นไหนเนาะจ้า เก้าสามกับเจ็ดศูนย์เนาะจ้า ลูกค้ากำลังตัดสินใจเลือกเนาะจ้า โอเคเลย ขึ้นเบิ่งทุกคันเลยจ้า ขึ้นเบิ่งทุกคันเลยคันใดคือค่อยเอาจ้า <laughs> อันนี้คือลูกค้าจากหนองคายจ้ะ หนองคายเนาะมาเบิ่งรถอยู่ร้านเฮา ตัดสินใจอยู่รถเกี่ยวร้านเฮากะ มีทั้งเจ็ดศูนย์เก้าสามนะจ้า ที่ร้านเฮามี หลายรุ่นนะจ้า โอเคค่ะ
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก เธอทำให้รักหาฉันจนเจอ จากนาทีที่พบเธอ ฉันก็มีแค่เธอในหัวใจ